เอ้ยเอ้ย นะ
เหมือนกบพัง
มันไม่ได้เกาะปากมันเกาะข้างมันมาในกำลังปิ้งครับเอาตัวไซส์ขนาดนี้แหละ
ยางหิ้งไหลไปดู
โอ้ย
ตัวน้อยพอแล้วนะ
ดูสิครับทุกคน เหลืองอลามแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ช่วงบ่ายๆนะครับวันนี้เริ่มครึ้มๆมาแล้วนะครับลมพัดเย็นดีมาก นี่ผมก็ได้ทำการ เอาหญ้าออกจาก ต้นมะนาวนะครับ เป็น มะนาวแป้นนะครับ ซึ่งช่วงนี้ราคาแพงนะครับต้องแต่งกิ่งเขาหน่อย ก็เอาหญ้าออกนะครับเพื่อจะได้เข้าให้เขา รับแสง เราก็จะได้มาเก็บ เขาเอาไปไว้กินนะครับช่วงนี้มะนาวมันแพงซื้อเขาก็ หลายบาทอยู่นะ เครือเต็มเลยพี่น้องเลย อ่ะ เดี๋ยวมารอดู จะออกหมดไหมเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้หอบเลย เนี่ยฮะเครือมันเกาะแล้วทีนี้มันไม่เป็นดอก จะทำการเอาเครือออกให้เขานะครับ มะนาวเราจะได้มีมะนาวกินนะ โอ้ยเหนื่อย ดกอยู่นะครับ มะนาวแป้นนะครับพันธุ์จากพิจิตรนะครับนี่ พอมีลูกอยู่ มันสงกรานต์ได้กินพอดีนะครับลูกอาจจะเต็ม ก็ทำการเคลียร์ออกไว้ ในสวนของเราเองนะครับเราก็มีมะนาว เอาไว้แล้วเอาไว้รับประทานอยู่นะครับ ลูกดกอยู่นะ ครับ ทำการแต่งเอาหญ้าออกให้ละ มา เหนื่อยๆ หาอะไรกินดีกว่าครับ ปิ้งปลาดุกกินเท่าหน่อยนะลองดูก่อน เอา ปลาดุกของเราเลี้ยงเองนะครับ รูบิวกำลังตกอยู่ ใช้เบ็ด ใช้เบ็ดตกแล้วเนี่ยนะครับนี่ได้แล้วมันได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ ถอดไฟเรียบร้อย เดี๋ยว ดู เซียนบิวนะครับ ได้บลาบิว เฮ้ยมันต้องใช้ หลักสูตรดีๆ เฮ้ยเอาเอาลุกลึกเกิน หากระตุกเลย <laughs> บอกกันเองกระตุกแรงๆดิ หลุดเนี่ย กระตุกปึ๊กเหมือนเราตกกุ้งอ่ะ นี่นะฮะ <laughs> ตกปลาโดยไม่ใช้เหยื่อนะครับเพื่อนๆดูนะ
เฮ้ยเบ็ดหักเดี๋ยว
เฮ้ย เออตัวใหญ่ดิวะ เรียบร้อยโอ้ได้ตัวเดียวนึงเดี๋ยวไปเอาอีกคันนึงกัน
เป็นไงล่ะเบ็ด
เบ็ดหักเลยเพื่อนๆโอ้ นี่ขนาด ไม่มีเหยื่อนะครับเนี่ย ไหนว่าอีกคันเนี่ยนี่นี่นี่ <laughs> อยากกินปิ้งปลาดุก แซ่บๆสักหน่อยเอา เฮ้ยเนี่ยกล้วยอะเอาไว้ล่อกระลอกอะ พอดีมีกระรอกมาเล่นกับไก่น้อยอยู่นะครับ มาหากินข้าวเปลือกไก่ ก็เลยจะเลี้ยงไว้นะครับไปดูนะครับเดี๋ยววันไหน มันเชื่องๆนะเดี๋ยวผมจะถ่ายเพื่อนๆดูเดี๋ยวเอา บิวเอาไปทำเหยื่อแล้วครับ <laughs> เออเอาตัวใหญ่ๆนะ เฮ้ยมันลึกเกินมันถึงดินแล้วนะขนาดนั้นนะ เออ เอา เอาแล้วครับ มันอันใหญ่ไปว่ะพี่ว่า เอ้ยเอ้ย นะ
เหมือนกบพักแบบ
มันไม่ได้เกาะปากมันเกาะข้างมันมาในกำลังปิ้งครับเอาตัวไซส์ขนาดนี้แหละ นะ สองสามตัวนะครับ ที่จริงไม่ต้องใช้เหยื่อก็ได้ ก็ตัวโตแล้วนะครับ นี่เลี้ยงแบบไม่ได้ไม่ได้อัดหัวอาหารอะไรมากมายนะครับ
เกาะตัวไว้เลย
เกาะตัวอย่างเดียว
มันเข้าปากไป
เฮ้ย
นี่เกาะปากคน
เกาะปลักเถอะ
เกาะปากงอคอมเกาะไง
เออ
จำหลุด
ใช้กำลัง เอาละนี่นี่มันได้แล้วครับตัวยักษ์เกาะพุงเลยบอกแล้ว
เรื่องนรก
นะ
เป็นไงเลย
มันเยอะ นี่ เอา ลองก่อนลองสักสี่ตัวก่อน นี่ครั้งแรกนะครับที่ผมเอามาย่างเนี่ย
อ๋อ
ลองลองลองทดสอบก่อนไป เดี๋ยวไป เตรียมเตาไฟกันครับ ดูนะครับท่านผู้ชม กุ้งครับ <laughs> เมื่อกี้นี้บิว ทำการ ทำปลาหมไอปลาดุก ก็เลยเอาไส้ลองมาเสียบให้กุ้งกินโอ้กินจังเลยเนี่ย เพื่อนดู นั่นน่ะ ตัวเล็กๆตัวน้อยนะครับ อือหือมาเป็นแพเลย ขยายพันธุ์เร็วมาก ไม่ได้ซื้อหัวอาหารเลยครับ ลำเราก็มี ไม่ต้อง ไปเน้นอะไรมากนะครับ หัวหัวอาหาร เอาแค่ นี้เขาเขาขยายพันธุ์แล้วครับ ไข่เร็วด้วย เนาะ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่กว่าเขาเลย นะครับ ตัวไหนกินเก่งก็จะใหญ่อย่างนี้แหละครับ เอา
นี่ก็ตายเยอะเลยตัวนี้ นี่
แบบเสียบไม้
ด้วย
สดๆเลยครับ เริ่มย่างได้เลย อืม ไว้หาเกลือเนาะอยู่ นี่ หอมแต่ว่าวิว
ปลาธรรมชาติ มัน
นี่ไงกูมูเลยครับ
ไว้ย่างใส่แกงใส่ผักหวานครับพี่น้อง
ผักหวานนะครับตัวใหญ่
เป็นไง พอดีได้ผักหวานได้มากเลยยอดนะครับ
อืม
แกงแซ่บๆโดนๆได้กินแค่นึง ปีนึงมีครั้งนึงพี่น้องผักหวาน
หอมมากเลยครับ คุณผู้ชม กลิ่นนี่หอมทั่ว โคกหนองนาเราแล้วครับข้างน้อยเรา ปลาดุกสดๆนะครับปลาดุกเลี้ยงเอง
ย่างแห้งหลายไปดู
โอ้ย
ตัวน้อยพอแล้ว
ดูสิครับทุกคน เหลืองอลามแล้วครับ หอมมาก อืมดูเนื้อตัวใหญ่ครับแน่นๆเลย อืม มันมากตัวใหญ่ ยังเลย
พอแล้วไม่คุยตัวน้อย ออกกันละลองลองเทสเบิ่ง เป็นยังไง พอปานมันมาสุกเร็วเดี๋ยวก็นั่นนั่น
โอ้ร้อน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  นี่
กำลังเดือด
ขยับตัวใหญ่มา ทางกลางเลย
บ่มันซ้ำปลาเขาเลี้ยงนี่ซ้ำ บ่สุกปลาเขาซ้ำมันพวก ตัวใหญ่มันมีเนื้อเท่าไหร่สิ
โอ้โหมันพอดีก็น้ำของเราเลยเนาะ
บ่มัน อืมตัวน้อยเป็นตัวเดียดบับบับอยู่ นี่บ่เดียดเลยนะแค่ไปสิ
พี่น้อง
นะครับพี่น้อง
หอมๆเลยครับพี่
หอมหอม
ตัวกำลังกินดีจัง
อ้วนดีจังมันก็มัน
ไซส์นี้
อืมก็ทา
ย่ำได้เบิด
ปลาธรรมชาติแต่พี่น้องเลย
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อืม
หอม หวานเนื้อหวาน
ยอดพี่น้อง มันดีครับ
เข้ากันดี
เนื้อนุ่มเนื้อหั่นดีจัง
อืม
อืมเข้าท่าเข้าท่า
นี่ครั้งแรกนี่นะ ครั้งแรกที่เอามามาย่างกินครับ
มาทดสอบกันครับ
อืม
ทานบ่
ถือว่า บ่ขาว บ่มีกลิ่นขาวเลยนะบิว
ปลาธรรมชาติเลยครับ
ขนาดปลาเขาเลี้ยงแต่ว่าผมบ่ได้เน้นหัวอาหารปานใดนะครับ ยังคือเลี้ยงเอาไว้กินเนาะบ่ได้บ่บ่บ่ได้เลี้ยงไว้ขาย ก็
มัน
งั้นมันเลี้ยงเฮาก็ขายนะครับ <laughs> บ่ได้คือก็ขายนะครับ อือหือ ใช่หรือวะ
บ่ บ่ต่างไม่อย่างจากปลาธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย มันเนี่ยดีจัง
ว่ามีคาวไหม นึกมันบ่คือบ่ขาววะเนาะ ที่ปลากินหัวอาหารนี่มัน
ปล่อยบ่ ปล่อยบ่อธรรมชาติไง
อืม
แล้วก็น้ำก็เปิดใส่ตลอดถ่ายเทตลอด
น้ำนี่ผมเปิด ใส่ทุกเช้าครับ ใส่ทุกเช้าให้มันให้มันล้นแล้วมันนี่มันก็ออกทอระบายครับ
เราบ่ได้ให้เป็นบ่อปิดนะครับ
อืม
เปิดน้ำระบายทุกมื้อ
ก็ บ่ได้ใช้น้ำบาดาลเนี่ยนะพี่น้อง ใช้ ตอนแรกก็เลี้ยงน้ำบาดาลนะ ทีนี้ อ่าไอ้ <laughs> ปั๊มซัมเมอร์มันมันเสียนะครับก็เลย ใช้น้ำคลองเลี้ยงนะครับ แซ่บ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมา ผู้ใดอยากมากินปิ้งปลานะครับ หิ้วมานะครับ ปลาฝีขอแค่หิ้วมา <laughs> ม้วนนำกัน
สงกรานต์นี้นะครับ
แซ่บว่ะ
ได้ออกแน่นอนปลาสุดเนี่ย เทศกาลนี้นะ
ผู้ใดอยากกินปิ้งปลาดุกก็มาซื้อเอาได้ครับผมขายราคากันเอง ปิ้งปลาดุกกุ้งฝอย เดี๋ยวกุ้งฝอย กุ้งฝอยกับอีดักแล้วก็มาก้อยสดๆให้กินให้เบิ้งพี่น้อง ว่าที่ไอ้เนี่ยห้างน้อยผมเนี่ย โคกหนองนาเนี่ยมันมีเบิดสุยางนะครับ
มีหอยมีปลา มีกุ้ง
กุ้ง ปูก็มี กุ้งหอยปูปลานะครับไก่ก็มี <laughs> แต่ยังเป็นไงใช่
บ่มีเล็ดน้ำเต้านะครับพี่น้อง
นะ ลุงมาแล้วปะเนี่ย เอาสำนี้ก็ได้พี่น้อง <laughs> เอา พบพอกันไหมคลิปหน้า จวด
ครับผมจวดคือเก่ามาเนี่ย
ครับ
ปลาดุกปลาตะเลียว
<laughs> ดูบอนี่เดี๋ยวละ ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วครับ
ปิ้งปลาสุลุงก่อน